สวัสดีครับผมมาเจอกันในคลิปที่สองนะครับกับฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆก็มัดรวมสี่นอยนะครับตั้งแต่รอบเฉพาะกิจยันรอบ วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานนี้ของเราในโค้งสุดท้าย ก็สายรูดก็ถือว่ามาอยู่นะครับตัวเจาะมาหนึ่งคู่นะครับพี่ๆ เมื่อวานนี้เนาะ ก็ ใน รอบแรกนะครับผลที่ออกเจ็ด เก้า สาม สี่ ห้านะครับ ในรอบแรกนี้ใครวิ่งรูดที่สี่นะครับพี่ๆเนาะเข้าไปที่สี่ ห้านะครับแต่ว่าตัวเจาะของเราไม่มีนะครับ เนาะตัวเจาะของเราไม่มีนะครับผม ส่วนในรอบพิเศษนะครับแปด แปด สามกับสอง หนึ่งนะครับสอง หนึ่ง สอง หนึ่งของเราก็ไม่มีนะครับพี่ๆ ใครวิ่งหนึ่งนะครับเข้าไปที่สอง หนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้แนวทางของเราหนีหนีตัวประกบคู่ ก็เยอะนะครับพี่เนาะในศูนย์ไม่เดียวก็เหมือนกันนะครับหนีตัวประกบคู่นะครับพี่ๆ ปกตินะครับสาม หก สาม ศูนย์ สี่นะครับของเรานะครับในรอบปกติใครวิ่งรุ่นที่สี่เข้าไปที่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ในตัวเน้นนะครับผมเนาะในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ส่วน วี ไอ พี นะครับสอง ศูนย์ หกกับแปด เจ็ดนะครับของเราไม่มีเนาะแต่ว่ามาเข้าเลขตารางนะครับถ้าเกิดใครประกบคู่เนาะ นะครับผม ตารางนี้ก็ มาหมดนะครับพี่ถ้านับจากตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับผมเนี่ย เนี่ยมาหมดเลยแต่ว่า เขาขาดแค่ตัวประกบคู่นะครับ ถ้าเกิดมีสามเนาะเมื่อวานนี้ถ้าเกิดมีสามอยู่ในเลขตารางเนี่ยก็จะมาทั้งแปด สามทั้งหก สามนะครับเมื่อวานนี้ ก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเนาะมาแค่ คู่เดียวในตัวเจาะนะครับ ส่วนเลขตารางก็มาศูนย์ หกนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับวันนี้ วันที่สิบเอ็ดเนาะนะครับวันอังคาร วันที่สิบเอ็ดวันอังคารนะครับ ผมให้นะครับ เก้านะครับผม สี่ เจ็ด หก หนึ่ง ศูนย์นะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับ ส่วนเลขวิ่ง นะครับวันนี้เลขวิ่งผมให้วิ่งไปที่เลขเจ็ด นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขเก้านะครับผม ประกบคู่ก็จะมี เจ็ด ศูนย์นะครับ เจ็ด หนึ่ หนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหกนะครับผม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหกนะครับ ส่วนในตัวเน้นนะครับเมื่อวานนี้ผมลืมเน้นตารางให้นะครับพี่ๆวันนี้เนาะตัวเด่นผมให้เจ็ดกับเก้านะครับถ้าใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่เนาะลองจับวินในเลขตารางได้นะครับ ตัวเจาะวันนี้ก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหกนะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งนะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับ หลักร้อยนะครับในโค้งสุดท้ายผมให้ไปที่เลขสี่นะครับหลักร้อย ก็จะเป็นสี่เก้าศูนย์นะครับ สี่ เจ็ด สี่ นะครับประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะก็มีแนวทางตัวเลขถูกใจพี่ๆหรือเปล่านะครับเนาะชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับในโค้งสุดท้ายเนาะก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับใครจับวินเลขตารางเนาะก็ขอให้แตกสามตัวก็แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ นะครับก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ